สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรในเดือนแรกของปีนี้เนาะ ฟังให้จบนะคะ คลิปนี้อาจารย์อวยพรเยอะมากนะคะ คำอวยพรอยู่ท้ายคลิปเยอะมากเลยนะคะ อยากให้ฟังให้จบ ก็ได้รับพรดีๆกันไป ฟังหลายๆครั้งด้วยนะคะ เอาละมาดูกันเลยนะว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ อือฮึ มีนี่เลยค่ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเดินข้ามไปอยู่อีกจุดหนึ่งได้นะคะ เหมือนข้ามสะพานข้ามฝั่งเนาะไพ่ bridge นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราไปเจอหรือไปค้นพบอะไรใหม่ๆนะที่ตอบโจทย์กว่า เหมาะกับเรามากกว่า ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันนะคะ The Tower คือมีเรื่องที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนอย่างไม่คาดคิด อะไรที่เข้ามาแบบ เอ่อ เหมือนกับฉับพลัน ฉับพลันทันใดลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ชุดหลักนะคะ ว่ามีอะไรจะบอกกับเราบ้าง อยากทราบนะคะดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนา กรกฎนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนากรกฎ ภาพรวมนะคะ ภาพรวม งานเงินความรักสุขภาพครอบครัวหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงนะคะสำหรับราศีหรือลัคนากรกฎเนาะ เอาละค่ะ มาดูกัน Four of Pentacles, Page of Swords, Four of Wands, Two of Pentacles, Death, Three of Swords, King of Swords, King of Pentacles, Five of Cups, Ace of Pentacles, bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Judgment อือฮึมีข้อเสนอที่ดีมากๆนะคะ เป็น offer บางอย่างที่กำลังจะมาถึงอาจจะเป็น job offer ข้อเสนอเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของการเงินการลงทุนก็ได้ คิดว่าหลายคนมีโชคทั้งเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วย อาจจะเป็นเรื่องของเงินก้อนหรืออะไรๆนะคะ ตรงนี้ก็มีเหตุการณ์ที่น่าจะได้พูดคุยในระดับลึกเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ว่าต้องทำธุรกิจอะไรบางอย่าง อืม แต่ก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้หมุนเงินหรือเป็นเรื่องของการวนเวียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของ บริวารอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้อง อืม ตอนนี้หลายคนก็มีเรื่องตัวแทนด้วยที่ว่าต้อง เหมือนกับ ดิวด้วยอาจจะเป็นในหน้าอสังหาอย่างเงี้ยฮะ น่าจะใช่ ถ้ายังไงก็ตามเนี่ยอยากให้พูดคุยกันนะคะให้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของข้อสรุปหรือว่าอะไรที่เป็นเงื่อนไขสัญญาข้อตกลงไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาตามมาอย่างเช่นเรื่องของความไม่ชัดเจน อะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนนะคะดูแล้วคลุมเครือหรือเคลือบคลุมนะคะ เกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะอยู่ เป็นการได้รับชัยชนะมาในแบบที่เรียกได้ว่าใส่ซื่อนะคะไม่ได้ มีอะไรในนอกในกันแต่ว่า ดูทรงแล้วเนี่ยมันต้องมีการไกล่เกลี่ยก่อนหรือว่าเป็นการพูดคุยในเชิงประนีประนอมยอมความเป็นการทำสัญญาแบบนี้ก็ได้ สัญญาประนีประนอมยอมความหรือว่าเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยน่าจะต้องใช้คนที่ เรียกได้ว่ามีทักษะในการเจรจาเข้ามาช่วยเหลือนะคะทำให้หาข้อสรุป ตรงนี้ ต้องพบกันคนละครึ่งทางบ้างไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาเยอะมากอันนี้พูดถึงเรื่องของ balance นะคะสมดุลแล้วก็การพบเจอกันคนละครึ่งทางแล้วก็เรื่องของการที่ว่า หาข้อสรุปที่พึงพอใจทุกฝ่ายหมายความว่าอ่ะโอเคเขา happy เรา happy โอเคจบดีลนะคะไม่งั้นเราปิดดีลไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็จะยื้อกันไปแบบนี้เรื่อยๆ อืม โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องจักรนะคะหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร มันดูแล้วมันต้องมีการ เขาเรียกว่าไงอะคุยกันมาแล้ว ดีลกันมาก่อน หรือเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรคือเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะไม่ใช่ว่ามาแบบ ไม่ชัดเจนอย่างนี้นะคะความคลุมเครือเนี่ยอาจจะนำไปสู่การหลอกหลอกหรือโกงกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คุยกันให้เคลียร์แต่แรกจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันต่อไปนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที Electronics งานออนไลน์หรืองานเกี่ยวกับต่างประเทศดูแล้วดีมากๆมันมันมีช่องทางของมัน นะคะคล้ายกับว่าเราจะเจอทางทำกินใหม่ๆหรือว่าอะไรที่มันทำให้เราได้ในสิ่งที่เรารออยู่นะคะน่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลหรือว่าการยุติปัญหาบางอย่างหรือย้ายออกนะคะบางคนเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนรัฐเลยหรือเปลี่ยนที่อยู่เลยอย่างนั้นน่ะ คิดว่าน่าจะได้เรื่องของเงินทุนที่มาให้เราทำทุนทำธุรกิจหรืออะไรที่ว่ามันเข้ามาเป็นเงินก้อนน่าจะเป็นเรื่องของมรดกด้วยหรือว่าเป็นเรื่องของปันผล หรือโบนัสนะคะตรงนี้เนี่ย คิดว่าจ่ายแบบจ่ายเป็นก้อนอืมจ่ายเป็นก้อน และ หลายๆท่านก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรที่มันทำให้อึดอัดอยู่เกี่ยวข้องกับ ตัวเขาเรียกว่า ตัวงานนะคะอาจจะโดนกดดันมาหรือมีภาวะที่เหมือนกับรับผิดชอบอยู่เยอะ หลายอย่างหรือไม่ชอบบริวารลูกน้องหรือใครที่ว่า เขาทำให้เรารู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่โอเคแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ดูดีมากเลยนะตรงที่ว่าอ่าเราเดินหน้าต่อ เราทำงานได้ ก็คือมันก็เคลียร์จบนะคะปิดจ็อบไปแต่ว่าอาจจะมีบ้างนะคะที่ รู้สึกว่า มันติดปัญหา ค้างคาอาจจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มัน ไม่ได้ plan ไว้นะหรือถึงจะ plan ก็เหอะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ plan ด้วยไง เข้ามาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเลยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าต้องหมุนเยอะมาก แต่ก็ผ่านได้นะคะ ในในเรื่องหน่วยงานที่ว่าอาจจะติดต่อกับองค์กรขนาดใหญ่หรือเป็นการสัมภาษณ์หรืออะไรที่มัน ดูแล้วเป็นลักษณะของ organization นะคะที่ว่า มีโครงสร้างหรือ structure ของทีมที่ค่อนข้างจะ เป็น เป็น serious จริงจังอะค่ะใหญ่ๆนะก็ดูแล้วมีอะไรที่จะเป็นข่าวดีแหละแต่ว่าก็ค่อนข้างจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะในการติดต่อเพราะว่า ดูแล้วทางนี้ก็ค่อนข้างจะแรงในเรื่องของคนข้างในเหมือนกับ มันมีดราม่าหรืออาจจะเป็นเหมือนการเมืองข้างในองค์กรเขาคือคนในอยากออกเนาะคนนอกก็อยากเข้าไปนะคะก็ดูแล้วดูให้ดีละกันค่ะโดยเฉพาะคนที่อยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับในระดับสูงอย่างเช่นเป็นผู้บริหารเป็นนักการจัดการผู้ผู้จัดการอะไรแบบเนี้ย อืม ก็ข้างในวุ่นวายมากนะคะตอนนี้คนที่กำลังย้ายงานก็ขนลุกเลยเพราะว่ามันมันดูแล้วมัน มันตรงอะกับสิ่งที่เรากำลังเข้าไปเกี่ยวคือดูแล้วเราเหมือนต้องไปเจออะไรที่มัน ค่อนข้างจะดราม่าแต่ว่าถึงขั้นนี้ก็ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะการที่ตัดสินใจเดินหน้าก็เป็นสิ่งที่ดี challenge เยอะนะคะอาจจะมีเรื่องของ อ่างานที่เราไม่ได้แบบถนัดอะ ถูกโยนมาให้ ก็ เป็นเรื่องของโปรเจกต์นะคะที่ อาจจะไม่มีใครอยากทำหรือประมาณว่าไอคนเนี้ยไม่อยากทำใช่ป่ะเสร็จแล้วเนี่ย ก็เจ้านายก็บอกอ่ะงั้น ให้เธอทำ นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย คือกลัวว่า จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีคนทำงานให้เจ้านายก็อยากเก็บไว้ทุกคน แต่มันกลายเป็นมา overload ตรงเรานะคะ ก็เขาขี้เกียจหรือเขาไม่ชอบทำงานแบบนี้ หรือเขาไม่อยากทำหรือทำไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องไปรับผิดชอบให้แทน ซึ่งถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อย ถามว่ามันแฟร์ไหม no มันไม่แฟร์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เรื่องของออกแบบหรือเกี่ยวกับ อะไรที่เป็นศิลปะ หรือแฟชั่นเนี่ยก็ดูทรงแล้วค่อนข้างจะ ต้องใช้จินตนาการสูงนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ช่วยเราอยู่เนาะ ให้เราทำได้ คือมันเหมือนกับมันจะมีการเขียนหนังสือหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของบทประพันธ์ด้วยนะคะ บทละครหรือเป็นลักษณะแต่งเพลงหรือ music ดนตรีหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ ฉากนะคะ การออกแบบดีไซน์หรือเกี่ยวกับเรื่องของชุดนะคะ ชุดราตรีชุดแต่งงาน คือถามว่าตอนนี้เราโดนบีบหรือโดนกดดันเยอะมาก น่าจะต้องมีจุดยืนที่หนักแน่นนะคะ กว่านี้เพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มากดดันให้เราแบบอยู่ไม่ได้เนาะ หรืออะไรกับเรามากจนเกินไป ทั้งๆที่จริงๆแล้ว เราเองก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยเราเต็มที่เนาะ หลายคนก็น้อยใจใช่ปะ มันมันดูแล้วมีความน้อยใจนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็พูดถึงเรื่องโชคลาภที่บอกไปเป็นลาภลอยหรืออะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ หรืออะไรที่มันเป็น เงินก้อนใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของคนที่เข้ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาหลอกใช้หรือทำให้เราติดกับติด trap ไปไหนไม่ได้ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะคะ ตัดสินใจดีๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย คิดว่าเราต้องมีจุดยืนนะคะ ที่หนักแน่นว่าเอออะไรที่มันถูกต้องและมันแฟร์ สำหรับเรา คืออย่ายอมจนเยอะเกินไปจนเราถอยร่นจนเราจะติดหลังติดกำแพงอยู่แล้ว คือมัน มันต้องดูอะค่ะว่า ตรงนี้คือบางทีเราไม่ได้อยากมีเรื่องนะ เราไม่ได้อยากทะเลาะ เราไม่ได้อยากมีปัญหา แต่ว่าเหมือนคนอื่นน่ะเขาอยากมีเรื่องอะ และคือการเข้ามาของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการจุดชนวนประเด็นปัญหาหรืออยากหาเรื่องเรานะคะ ซึ่ง ตรงนี้เราไม่ได้อยากมีปัญหาด้วย แต่ว่าเมื่อภัยเนี่ยมันมาถึงตัวบางครั้งเนี่ยมันก็ แก้ไขอะไรไม่ได้ นะคะ ความขัดแย้งหรืออะไรที่ว่ามันเกิดขึ้นบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอ โดยธรรมชาติ เพราะว่าเราอาจจะสู้เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้ในสิ่งนั้นมานะคะ ไม่งั้นเขาก็จะมาแย่งเราไป คือมันดูแล้ว มันค่อนข้างจะไม่แฟร์ตรงที่ว่า เขา ทำเหมือนกับสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมันเป็นของเขาไปแล้ว หรือสิ่งของเราก็ได้นะคะ กรรมสิทธิ์ที่ถือครองอ่ะ ใช่ไหมคะ คือถ้ากรรมสิทธิ์ตรงเนี้ยมันเป็นของเราอยู่อย่างที่ดินเนี่ยแปลงเนี้ย มันเป็นของเราและอยู่ดีเนี่ยเขามาบอกว่ามันเป็นของเขาอ้าวถามจริง <laughs> ต้องยกให้ไหมไม่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนี่มัน not, it's not how it works นะคะ คือดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงแต่ awaiting results เนี่ยเขาให้เรารอก่อนนะอะไรที่เราเหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ความสำเร็จอะไรไว้เนี่ยมันก็ค่อยๆนะคะในการที่จะสำเร็จผลหรือออกดอกออกรวงเนาะก็ดูแล้ว ten of abundance คือมันต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง หรือครอบครัวหรืออะไรๆเยอะมากเลยในในเดือนนี้ก็คือให้ระวังด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการต้องปฏิสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตา หรือเป็นลักษณะของการที่ว่าต้องคุยกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องเงินมรดก หรือว่าทรัพย์สินมรดกกองมรดกนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ดูแล้วน่าจะเขาเรียกว่าไงดีกระเพื่อมแรงนะคะ ก็อาจจะสร้างความวุ่นวายใจพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับการแบ่งหรืออะไรๆแต่ถ้าคนไม่คิดอะไรก็อยู่ได้นะ อืม คือตอนนี้มันมีเรื่องที่ใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าคิดคิดเยอะ อือฮึเป็นลักษณะความคิดมากปะใช่ไหมใช้คำนี้ได้นะ คิดว่าได้ก็คือคิดมากวิตกกังวล แต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสอื่นๆรอเราอยู่อีกเยอะแยะมากมาย คือก่อนหน้านี้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินจริงๆ หรือติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เออเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะโฟลว์ดีขึ้นนะคะ เยอะมาก ตอนนี้ก็มีเรื่องที่เราเนี่ยจะกลับเข้าสู่ลู่ทางได้แล้ว เกี่ยวกับสิ่งที่เราปรารถนาหรือเรื่องอะไรที่เราอยากจะทำนะคะ เหมือนคืนชีวิตเรานะคะ เข้าสู่ลู่ทางได้เลย แล้วก็มีเรื่องของพรอันประเสริฐนะคะ บางอย่างที่เราเราคอยอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้รับมันด้วย blessing นะคะ ซึ่งถ้าถามอาจารย์อาจารย์รู้สึกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงมาก แต่อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าถ้าจะเริ่มต้นเปิดกิจการธุรกิจหรืออะไรที่มันค่อนข้างจะต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ เนี่ยเราจะได้เทหมดหน้าตักเลย แต่ว่าควรจะเผื่อไว้สำรองเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเลยประมาณหนึ่งเลย ไม่งั้นอาจจะมีปัญหา shortage นะเงินช็อตติดขัดหมุนไม่ทันนะคะ ลักษณะนี้ แต่ดูแล้วเรื่องความรักก็ดูมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้นิสัยใจคอกับใครบางคนที่เข้ามาเอ่อเป็นคนใหม่ๆ มาเสนอ love offer เขาเสนออะไรให้เรา แต่ว่าดูทรงแล้วเราก็ยังคงต้องรักตัวเองก่อนเนาะ เพราะว่าดูแล้วเจอแต่อะไรมาก็ไม่รู้ คือหนักหนักมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ต้องดูให้ดีถ้ามันเป็นเรื่องโป๊ะแตกเนี่ยสามดาบมากับ The Tower คือเป็นเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าหรืออะไรที่เป็นความจริงปรากฏให้เราได้รู้และได้รับทราบเนี่ย ก็คิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องยุติลงนะคะเพราะว่าการไปต่อเนี่ยมันไม่ช่วยอะไร นะคะคือ Death Energy เหมือนกับเราได้จบจริงได้ยุติได้เลิกได้อะไรตัดตัดขาดแต่ว่า ตรงนี้ก็เห็นว่านะคะเราเองเราไม่อยากที่จะเสียเวลา ไม่อยากจะเสียเวลาเวลากับคนแบบนี้คือเราแค่รู้สึกเหมือนกับ ตอนนี้คือชีวิตเราค่อนข้างที่จะดีมาก และเราก็อยากมีอะไรอะไรที่มัน ลงตัว หรือว่า จริงจังอ่ะนะคะคือ The Hierophant คิดว่าเบื้องบนมาอยู่เบื้องหลังเบื้องเบื้องหลังในเรื่องนี้ด้วยคือเขาเหมือนทำให้เราเบิกเนตรทำให้เราเห็นความจริงทำให้เรากระจ่างและทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะยืนหยัดนะคะเพื่อสิทธิ์ของเราหรือเพื่อตัวเราเองมันเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ถูกแต่ว่า เราจะรู้ว่าว่ามันถึงเวลาละที่เราจะต้อง ลุกขึ้นมาไฟท์บางอย่างนะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อลูกอ่าหรือเพื่ออะไรๆที่เป็นสิทธิ์อันพึงได้พึงมีของเรานะคะคนโสดเองก็ดูแล้วท่าทางจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามาอาจจะหลายคนนะคะหรือว่าเข้ามาแบบไม่ชัดเจนทำให้เรารู้สึกคลุมเครือรู้สึกเหมือนเรามีคู่แข่งอยู่นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ มันเป็นภาวะที่เราอาจจะเจอมาเยอะในอดีตมันทำให้เราหวาดระแวงไปหมดด้วยผสมผสมกันแต่ยังไงก็ตามการปิดใจเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะคะพยายามเปิดใจ ลองดูถ้าคนอยู่ไกลเขามีโอกาสเดินทางมาหาเราหรือคนที่ ต่างกับเรามากมีโอกาสจะพบกันคนละครึ่งทางกับเราได้ นะคะยอมกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตรงนี้เนี่ยการที่ไม่ยอมอะไรเลย แล้วก็เห็นแก่ตัวไม่ได้ว่าเรานะ มันไม่ช่วยอะไรความสัมพันธ์มันก็จะล่มล่มจมลงไปแต่ว่าคนใหม่เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเขาจริงจังเขามีความรักมีความชอบชื่นชอบในตัวเราเนี่ยมากกว่าคนเก่าด้วยแล้วมันทำให้เราเองเนี่ยไม่ต้องกลับไปทุกข์ทรมานแบบนี้นะคะคนเก่าอาจารย์ว่าเขาน่าจะมีใครที่คุยอยู่ก่อนเราด้วยนะคะถ้าเป็นไพ่ใบนี้เนี่ยคือมีเจ้าของแล้วหรืออาจจะเป็นคนที่ยังรักๆเลิกๆคนเก่าของเขาแบบนี้ก็ได้ judgment นะคะบ่งบอกถึงอะไรที่เรากล้าตัดสินใจกล้าเปลี่ยน นะเพราะเรารู้สึกว่ามันทะเลาะกันบ่อยมีปัญหากันเยอะหรือไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจกันพูดกันนิดเดียวก็เข้าใจกันผิดไปแล้วหลายประโยคเลยนะทะเลาะกันมีปัญหา นะคะแต่ว่าสัญชาตญาณเราดีมากๆนะสัญชาตญาณเราบอกเราทุกอย่างเลยนะคะเรื่องของการที่คนของเราเนี่ยมีคนอื่นคุยซ้อนหรือว่าคนของเราโกหกเราหรือว่าคนของเราเนี่ยเขา เห็นแก่ตัวหรือ หวังแต่เรื่องอย่างเงี้ยเรื่องอย่างว่าเรื่องเกี่ยวกับตัณหาราคะไปหลงอยู่ในสิ่งเหล่านี้เราก็จะรู้ว่าเราไม่ควรเอาตัวเข้าไปข้องแวะนะคะบางทีเนี่ยจบตอนนี้มันเจ็บแต่เจ็บแต่จบเนี่ยมันดีกว่าเจ็บแล้วไม่จบนะคะก็บางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงการเลิกราหย่าร้างหรือหมายถึงการที่เราตัดสินใจแน่วแน่ว่าเราต้องการอะไรนะคะเราต้องรักตัวเองแล้วตอนนี้เขาบอกว่าให้เรารักตัวเองก่อน love yourself first นะคะประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะตอนนี้ก็มีคลิปดวงรายปีนะคะที่ยังเปิดรับจองอยู่นะคะยังสามารถที่จะจองเข้ามาได้นะคะก็ ยังรับอยู่นะคะแต่ว่าก็ใกล้จะปิดแล้วเหมือนกันอย่างไรก็สามารถจองเข้ามาได้นะคะสอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันค่ะทีนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่า อ่า อยากจะทราบแนวทางของปีหกแปดเนี้ยแนะนำมากเลยดวงรายปีเพราะว่า เป็นอะไรที่จะบอกเราในเรื่องของช่วงเวลาแห่งการ ตักตวงกอบโกยให้ลุยนะคะอาจารย์จะเรียกว่านาทีทองนะก็คือเราจะไม่พลาดช่วงเด็ดเนี่ย ไม่เสียเวลาไปอีกปีโดยใช่เหตุเพราะว่าในช่วงที่ดวงดาวเป็นใจและเราไปตามกระแสดาวเราไม่ฝืนเราไม่ต้านเนี่ยมันจะยิ่งส่งให้เราได้ ไปถึงที่ที่เรามุ่งหมายไว้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไปทำผิดช่วงผิดเวลามันก็อาจจะยากขึ้นหน่อยนะคะมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้หรือไม่ดีแต่ว่า ถ้าทำในถูกช่วงเวลาถูกกาละเวลาของมันเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมแต่ทีนี้ก็จะแนะนำในภาพรวมทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวการพัฒนาตนเองนะคะโดยที่เราจะดูทั้งไพ่และดวงดาวนะคะโดยเราจะเน้นโหราศาสตร์ดวงดาวเป็นหลักเลยนะคะก็จะอ่านชาร์ตอ่าน เกี่ยวกับ เรื่องราวของโหราศาสตร์ดวงดาวของปีหกแปดไม่ได้ไล่ทีละเดือนเป็นเดือนๆไปอย่างนั้นแต่ว่าเราจะไฮไลท์หรือดึงช่วงที่ควรจะระวังอะไรนะคะหลีกเลี่ยงอะไรหรือว่าช่วงที่ควรจะตักตวงกอบโกยอะไรนะคะไม่ให้เราพลาดในการวางแผนของตลอดทั้งปีในปีนี้นะคะก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งจองเข้ามาได้นะคะตอนนี้ยังรับจองอยู่แต่อาจจะล่าช้าบ้างนะคะต้องกราบขออภัยมากเลยนะพยายามทำให้ทันอยู่แต่ทีนี้เนี่ย ใครที่อยากจะดูสร้อยนะคะสร้อยข้อมือสวยๆก็สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะคะออขอดูแบบนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะปรึกษาอาจารย์นะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะสำคัญมาก อาจารย์ชอบมากเรื่องนี้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจารย์ถนัดมาก ก็จะมีประเภทอะไรบ้างก็แยกออกมาเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ทะเบียนรถนะคะ บ้านเลขที่ที่ใช้อยู่นะคะ หรือว่ากำลังจะขอก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องกำลังจะซื้อบ้านหาซื้อบ้านอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะใครที่กำลังดูบ้านอย่างถ้าเป็นพวกบ้านจัดสรรหรือห้องคอนโดนะคะ แนะนำว่าเอามาดูในดูดวงก่อนได้นะคะ อืม ทีนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า เราก็จะมีการวิเคราะห์นะคะว่าหลังไหนที่เหมาะเหมาะกับดวงเรานะคะ โดยเฉพาะนะเราจะไม่เอาเลขมงคลมาใช้แบบทั่วไป เพราะว่า เลขมงคลเนี่ยมันดี แต่ถามว่ามันดีกับเราไหมอาจจะไม่ เพราะทุกคนดวงชะตาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าทั้งเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะหรือบ้านเลขที่เนี่ยควรจะดูเป็นของรายบุคคลไปดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของฤกษ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ลงเสาเอก ฤกษ์คลอดบุตรนะคะ อย่าทำร้ายลูกนะ ไม่ดูฤกษ์คลอดบุตรสำหรับคนผ่าคลอดนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเปิดกิจการห้างร้านนะเอ่อออกรถนะคะ สมควรดูเป็นอย่างยิ่งนะ โดยเฉพาะคนที่จะปลูกสร้างอาคารเนี่ยสำคัญมากนะคะ บ้านเรือนด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่ออะไรๆที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นสิริมงคลอย่างเช่นเรื่องลายเซ็นแบบเนี้ยนะ ใครที่รู้สึกว่าเออทำไมแก้มาทุกเรื่องแล้วเบอร์อะไรก็ดีหมด เอาให้อาจารย์ดูหมดแล้วทำไมมันมาติดอะไรนะคะ ต้องมาหากัน เริ่มต้นเนี่ยอาจจะดูเป็น ดูดวงแบบปกติไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราพบว่าอะไรที่ควรเปลี่ยนน่ะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนนะคะ เรื่องชื่อมงคลด้วย คนที่จะเปิดธุรกิจนะคะ มาดูชื่อสำหรับธุรกิจก่อนดีกว่า เริ่มต้นมาเริ่มให้ถูก นะ แล้วก็ชื่อตัวเราเองนะคะ ว่าสมควรจะเปลี่ยนไหม ถ้ามาดูดวงกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าเอ้ยชื่อนี้ดีไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ รีบกอดไว้แน่นๆเก็บไว้เลยเนี่ยก็ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าโอ้โหมันตกชื่อเนี่ยไปตกใน ฤกษ์ที่มันแย่จริงอย่างถ้าเป็นโจโรฤกษ์หรืออะไรอะไรที่เราไม่ควรจะให้ตัวอักษรในชื่อเราไปอยู่ในหมวดนั้น ไปตกในฤกษ์นั้น คือมันก็ไม่ควรจะใช้อ่ะอาจารย์ก็จะไม่ไม่ ไม่อวยว่ามันดีอ่ะนะคะ ก็จะพูดตรงๆว่ามันไม่โอควรจะเปลี่ยนนะ เอาละประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรมีอะไรไม่สบายใจก็มาได้ตลอดนะคะ อาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ รักพวกเราเสมอเลย แล้วก็ ขออวยพรปีใหม่นะที่นี้เลยค่ะ ขอ กราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ สวัสดีปีใหม่ให้พวกเรา ทุกคนนะคะที่รับฟังอยู่นะทางช่อง Virada AngelBless ช่องนี้นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดช่วยอวยพร อำนวยอวยชัยในปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้กับทุกท่านให้ร่ำรวยเงินทอง พรั่งพรูด้วยทรัพย์สมบัติหลั่งไหลเข้ามาเต็มบ้าน สมบัติเนี่ยตักไม่พร่อง นะคะชีวิตการงานธุรกิจกิจการค้าขายหรือทำงานอะไรก็ขอให้ก้าวหน้าสำเร็จรุ่งโรจน์รุ่งเรืองชีวิตมั่นคงนะคะแล้วก็ขอให้ที่บ้านครอบครัวมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขปรองดองสามัคคีกันทั้งครอบครัวเลย นะแล้วก็ขอให้สิ้นทุกข์สิ้นภัยสิ้นศัตรูภัยพาล นะปลดหนี้ปลดสิน นะไม่มีเรื่องกังวลใจใดๆไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใครที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายวันดีคืนนะคะแล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทาง นะจะขับรถขับเรือขับเครื่องบินขับอะไรก็ขอให้ปลอดภัยกันหมดนะคะแล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ขอให้ ออยู่ในศีลธรรมอันดีถูกต้องตามกฎหมายตามทำนองคลองธรรมแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดไปนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตความรักสมหวังประสบความสำเร็จ นะในเรื่องคู่ครองได้ชีวิตคู่ที่ดีมีคู่ที่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนกันเมตตาช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไปตลอดทางนะคะรักและซื่อสัตย์จริงใจนะคะแค่คนเดียวและก็ขอให้ มีแต่พรอันประเสริฐเกิดกับพวกเราในคนที่ ชอบทำบุญชอบสร้างบุญบารมีก็ขอให้ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะก็ขออวยพรให้กับพวกเราเพียงเท่านี้นะคะให้ชีวิตมีแต่ความ สุขความสงบความร่มเย็นไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจใดๆ นะประมาณนี้ค่ะก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่ปีใหม่ยังมาเจอกันก็ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้เรื่อยๆรักมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ